สมฉายาเมียหลวงยืนหนึ่ง ธัญญ่าอวยพรวันเกิดเจ็บจี๊ดจนสามีเป็กเสียอาการหนัก แซ่บทุกสถานการณ์สมฉายาเมียหลวงลวงสังหาร หรือเมียหลวงยืนหนึ่งเลยจริงๆ สำหรับนักแสดงสาวรุ่นใหญ่ธัญญ่าธัญเรศ ที่เธอแต่งงานใช้ชีวิตคู่กับสามีหนุ่ม เป็กสัณณ์ชัย มาร่วม สิบสี่ ปี แถมมีแก้วตาดวงใจสุดน่ารักน้องลียาวัย สิบเอ็ด ปีแม้ที่ผ่านมาชีวิตคู่จะมีเรื่องผู้หญิงผ่านมาทำให้เธอต้องปวดหัว และออกโรงเชือดผู้หญิงในสังกัดของสามีที่อยู่ไม่เป็นบ่อยครั้ง แต่เธอกลับมายืนหนึ่งได้แบบสวยๆ แถมวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา สาวธัญญ่าก็ได้โพสต์ภาพสามีจับมือกับลูก พร้อมทั้งอวยพรวันเกิดสั้นๆ ได้ใจความว่า HBD นะ daddy ดูแลสุขภาพเพื่อเด็กตัวเล็กๆคนนี้ เพื่อจะเดินไปส่งเขาให้ถึงปลายทางนะขอให้มีภาพแบบนี้จน daddy หลังค่อมนะ และล่าสุดก็ได้มีผู้ใช้อินสตาแกรมท่านหนึ่ง โพสต์วิดีโอในงานเลี้ยงฉลองวันเกิดของเป็กสัณณ์ชัย โดยภายในคลิปมีแขกที่มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก รวมถึงคนในวงการบันเทิง แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือภรรยาคนสวยธัญญ่าธัญเรศ เป็นคนถือเค้กให้สามีพร้อมกับอวยพรวันเกิดสุดแซ่บ ขอให้สามีดูแลสุขภาพเยอะๆ จะได้อยู่กับลูกสาวไปจนแก่เฒ่า แล้วเงินไม่ต้องให้คนอื่นเยอะเงินต้องให้เมียใหญ่ เมียหลวงยืนหนึ่งโอเคไหม งานนี้ทำเอาคนที่มาร่วมงานส่งเสียงเฮฮากันใหญ่ ด้านเป็กสัณณ์ชัยก็ยิ้มอ่อนๆ หัวเราะออกมาเลยทีเดียว
ขอให้ ดูแลสุขภาพนะ สุขภาพจะได้อยู่กับลูกไปจนแก่นะ อะไรนะคะ birthday รอบอ่ะ อ่ะงั้นก็ให้ดูแลสุขภาพเยอะๆเงินไม่ต้องให้คนดูแลเยอะ เงินต้องให้เมียใหญ่โอเคไหม เมียหลวงยืนหนึ่งโอเคไหม
เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีก ประชาชนประชาชนมีความสุข
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ